สวัสดีครับ เหรียญที่ มีผู้นำไปใช้ มีประสบการณ์มากมายเกินคณานับ ซึ่งเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ว่า เหรียญนี้ไม่ได้มีพิธีปลุกเสก โดยคณาจารย์หรือเกจิอาจารย์แต่อย่างใด แต่เหรียญกลับมีพุทธคุณสูง โดยมีคติความเชื่อว่า ผู้แขวน จะมีโชคลาภและบารมี เหรียญนี้ก็คือ เหรียญปราบฮ่อนะครับ เหรียญปราบฮ่อเป็นเหรียญที่ระลึก ลักษณะของเหรียญปราบฮ่อนั้น ทำด้วยเนื้อโลหะ นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อโลหะชุบเงินนะครับ ที่เรียกว่าชุบเงินนั้น วิธีพิจารณาเหรียญปราบฮ่อ เดี๋ยวจะเรียนไปในขั้นตอนต่อไปให้พิจารณาสภาพผิวสีผิวด้านนอกนะครับ มีทั้งหมดอยู่3ส่วน ตอนนี้ เรามาพูดถึงรายละเอียดก่อนนะครับ เมื่อกี้นี้ด้านหน้าของเหรียญปราบฮ่อ เหรียญปราบฮ่อตรงด้านหน้าเนี่ย จะมีรูป พระบรมราชกาลที่5รองรับด้วยพวงมาลัย ผินพระพักเสี้ยว มีอักษรที่ริมขอบบนว่า จุฬาลงกรณ์ บรมราชาธิราชนะครับ ส่วน ด้านหลังนั้นนะครับ จะเป็นรูป นะครับ รูปพระสยามเทวาธิราช ทรง ของ้าวขี่คอช้าง รองรับด้วยโบ ริมขอบบน มีอักษรว่าปราบฮ่อนะครับ เดิมนั้นเหรียญจะมีห่วง นะฮะ เดิมเหรียญเนี่ยจะมีห่วง แต่เนื่องจากว่าเหรียญนี้ส่วนใหญ่แล้วจะมีการพกใช้บูชา ไม่ว่าจะเป็น เครื่องระลึกนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจก็ดี หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นทางราชการในยุคสมัยนั้นก็ดี มีการพกใช้บูชา สภาพของเหรียญก็คือจะอยู่ในสภาพที่ เกิดการสึกเลือนทำให้เห็น สีผิว นะครับ ทั้ง3โซนเนื้อได้อย่างชัดเจน ทีนี้ จุดสังเกตแรกนะครับ ที่เป็นจุดสังเกตสำคัญของเหรียญปราบฮ่อ นอกจากการพิจารณาของน้ำหนักที่มีการพูดถึงว่าเหรียญปราบฮ่อนั้น ควรมีน้ำหนัก อยู่ใน น้ำหนักที่ประมาณ ที่พูดถึงกันนะครับ ประมาณ 11 กรัมนะฮะ การพิจารณาที่สำคัญของเหรียญ นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือพิจารณาของสีเหรียญก่อนนะครับ เรามาพิจารณาโซนของสีเหรียญจะมี3โซนสีด้วยกันนะครับ มาพิจารณาพร้อมๆกันดังนี้นะครับ โดยที่ ลักษณะของ ผิวเนื้อโลหะนะครับ จะไม่ได้เป็นเนื้อเงิน นะครับเนื้อเงินทั้งเหรียญนะครับ โซนผิวของเนื้อโลหะเหรียญปราบฮ่อเนี่ย จะมีอยู่3โซนด้วยกัน โซนแรกเนี่ยจะมองเห็นว่า นะครับจะเคลือบด้วยโลหะเงิน โซนผิวที่2นี่ก็จะเป็นโซนผิวสีน้ำตาลแก่นะครับออกสีน้ำตาล แล้วโซนผิวที่3ที่เกิดการชำรุดเห็นด้านในเนี่ย ก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำๆนะฮะ อันนี้พิจารณาโซนผิว เหรียญปราบฮ่อนะครับซึ่งเหรียญปราบฮ่อส่วนใหญ่เนี่ย จะมีการพกพานะครับเพื่อใช้ บูชานะครับจะเกิดการชำรุดแล้วตรงขอบเหรียญปราบฮ่อนี้ บล็อกพิมพ์ของเหรียญปราบฮ่อที่นะครับทำเป็นแบบแม่พิมพ์นั้น มีแบบเดียวนะครับซึ่งเหรียญปราบฮ่อนั้นสร้าง หลายวาระนะครับ ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยผู้ที่ไปราชการปราบฮ่อในการทำคุณงามความดีการปราบกบฏเนี่ย ถ้าไป2ครั้งก็จะได้รับทั้ง2ครั้ง ถ้าไป3ครั้งก็จะได้รับทั้ง3ครั้งนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างจาก ตัวแบบพิมพ์ตัวเดียวกันนะครับจึงเกิดการชำรุดนะครับเกิดร่องรอย ขอบพิมพ์ที่เกิดการ ชำรุดของบล็อกพิมพ์ที่เป็นธรรมชาตินะครับลักษณะของขอบเหรียญ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะเช่นนี้นะฮะ แล้วก็โซนผิวเมื่อกี้นี้ว่ามี3โซนว่าไปแล้วนะครับ นี่เรามาดูส่วนด้านหลัง นะครับ เดิมเหรียญนี้ จะมีห่วงนะครับจะมีห่วงซึ่งเป็นลักษณะหูเชื่อม นะเป็นห่วงหูเชื่อม เราจะเห็น ร่องรอยของหูเชื่อมตรงบริเวณนี้นะครับ ของเหรียญนะฮะ เกิดการหลุดออกไปนะครับเนื่องจาก ผ่านการใช้นะครับ แล้วสิ่งที่ให้ท่านพิจารณา ในสิ่งที่สองนะครับ เป็นส่วนสำคัญ ของเขาเรียกว่า เป็นเส้นบังคับของบอกขอบเป็นเส้นบังคับ ของบล็อกพิมพ์นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปราบฮ่อนะครับ นะฮะ เป็นเหรียญปราบฮ่อ เดี๋ยวผมจะให้ท่านพิจารณาตรงจุดสำคัญในการพิจารณาเหรียญปราบฮ่อ ครับที่ ตัวแม่พิมพ์แบบพิมพ์ตัวเดียวกันนะครับ มีตัวเดียวนะครับที่ต้องพิจารณาในส่วนของ พิมพ์ตรงจุดนี้ เป็นจุดสังเกตสำคัญนะครับเพราะว่า แบบพิมพ์มีแบบเดียวนะครับ จุดพิจารณา ที่สำคัญจุดที่2นะครับ ที่ได้เรียนจุดที่1ไปแล้วก็คือเรื่องโซนผิวของ เหรียญปราบฮ่อเนี่ยก็จะมีโซนผิวสี อยู่3สี3โซนนะครับ3โซนโทษทีไม่ใช่3สีนะครับขอโทษครับทานอภัย ก็คือจะเป็นโลหะชุบเงินด้านนอก แล้วชั้นในตรงกลางนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลออกน้ำตาลแก่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านในสุดก็จะเป็นสีดำนะครับ พิจารณาเห็นง่ายตามร่องรอยที่เกิดการชำรุดนะครับ จุดสังเกตพิจารณาจุดที่2ที่สำคัญนะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญปราบฮ่อที่ให้พิจารณาที่ด้านหลังนะครับของเหรียญปราบฮ่อ ด้านหลังนะเป็นรูป นะครับพระสยามเทวาธิราช ทรงของ้าวนะครับ ให้พิจารณาตรงคำที่ เขียนว่าห่อนะครับ ทรงของ้าวทิ่มห่อนะครับพระสยามเทวาธิราชทรงของ้าว ทิ่ม ตรงห่อนะครับตรงตัวออ่างนะครับ จะเห็นว่าตัวออ่างนี้กับของ้าวของพระสยามเทวาธิราชเนี่ย จะเชื่อมติดนะครับเชื่อมติด เป็นส่วน เดียวกันเลยนะครับ ตรงปลายของของ้าวจะเชื่อมติดกับตัวออ่างเลยนะครับตรงจุดนี้ เป็นจุดพิจารณาที่สำคัญ แล้วตรงคำว่าห่อเนี่ยครับแต่ก่อนมีบล็อกเดิมอยู่ แต่ได้สะกดผิดของคำเนี่ยนะฮะ ซึ่งไม่มีไม้เอกแล้วก็กลับ มาแก้ไขใหม่นะครับใช้พิมพ์ปัจจุบันคือพิมพ์เนี่ย ซึ่งมีแบบพิมพ์แม่พิมพ์เป็นแบบเดียวนะครับอันนี้คือจุดพิจารณาที่2ที่สำคัญครับตรงของเงาที่ทิ่มลงไป ที่ห่อนะครับ นะฮะแล้วเรามาดูรายละเอียด ของเหรียญ นะครับองค์ประกอบโดยรวมทั่วๆไปของขอบเหรียญ นะครับตามที่ได้เรียนแล้วว่าเป็นเหรียญที่สร้างหลายวาระมีแม่พิมพ์ตัวเดียวนะครับ แบบบล็อกตัวเดียวทำซ้ำๆบ่อยๆก็เกิดลักษณะของขอบเนี่ยเกิดการแตกชำรุดเป็นร่องรอยทางธรรมชาติ ให้เห็นเป็นลักษณะเช่นนี้เกือบนะครับส่วนใหญ่แล้วที่พบ เจอ2เหรียญเนี่ยจะเป็นเช่นนี้นะครับตามขอบเหรียญเนี่ย นะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่สร้างจากแม่พิมพ์ตัวเดียวอันนี้เห็น รายละเอียดด้านหลังนะครับเรามาดูรายละเอียดด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปพิจารณาในส่วนที่3ที่สำคัญก็คือตรงขอบ ของเหรียญนะครับการพิจารณาของเหรียญนะฮะ นี่ด้านหน้านะครับ จะมีตัวอักษรนะครับพิมพ์คำว่า จุฬาลงกรณ์นะครับ บรม ราชาธิราชนะครับ นะฮะท่านจะเห็น จุดสังเกตตรงนี้ ด้านหน้านะครับ สังเกตในรายละเอียดและจดจำนะครับผม ไม่ชำนาญการบอก เรื่อง เกี่ยวกับ การจดจำ ในส่วนที่ปลีกย่อยเท่าไหร่นะครับผมจะเน้นเฉพาะสภาพภายนอกที่ให้เห็น เด่นชัดนะครับ และข้อสำคัญของการพิจารณาเหรียญปราบฮ่อ ก็ตรงตัวห่อนี่แหละครับที่เป็นตัวปัญหาซึ่งเป็นตัวกบฏที่ต้อง ปราบล้างนะครับซึ่ง พระสยามเทวาธิราชนะครับ ทรงของเงานะครับ ตรงปลายของเงาที่สังเกตตอนแรกเนี่ยได้เรียนไปแล้วก็คือว่าจะทิ่มตรงห่อตรงตัวออ่างเชื่อมเป็น ตัวเดียวกันกับออ่างเลยครับตรงปลายของเงานะครับ ส่วนที่สองท่านจะเห็นนะครับ ตรงคำว่าห่อนี่นะเป็นตัวปัญหานะครับเพราะว่าปัญหาอยู่ที่ห่อนะครับก็เลยต้องปราบ นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับท่านดูให้ดีนะครับ แล้วก็ข้อสังเกต ในส่วนสุดท้ายก็คือตรงขอบเหรียญนะครับ จะให้พิจารณาตรงรายละเอียดก่อนนะครับ ท่านจะเห็นขอบเหรียญอันนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ที่ว่าเป็นเหรียญชุบโลหะเงินนะครับเพราะว่าในส่วนที่ไม่สึกเลือนนี่ก็ จะมีโลหะเงินชุบเคลือบอยู่แต่จริงๆผิวด้านในนี่ก็เป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ เหรียญมี3โซนโซนผิวนะครับเหรียญปราบฮ่อนี่นะครับให้ท่านจดจำรายละเอียดสีผิวเอาไว้เหรียญที่ผ่านการสึกใช้เนี่ยจะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะครับ เอามาพิจารณาขอบเหรียญไปพร้อมๆกันนะครับ ครับการดูขอบเหรียญผู้พิจารณาหรือมีความรู้ทางด้านช่างนะครับจะ เห็นว่าการพิจารณาด้านขอบเหรียญเนี่ยจะเป็นการพิจารณาที่สำคัญนะครับเรามาพิจารณาขอบเหรียญของเหรียญปราบฮ่อ ไปพร้อมๆกันที่เกิดจาก ตัวพิมพ์ นะครับแบบบล็อกเนี่ยตัวเดียวกันนะครับซึ่งเกิดการใช้นะครับหลายครั้ง นะครับขอบเหรียญก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะครับ เหรียญนี้ผ่านการ ใช้มาแล้วนะครับ อย่างมากนะครับแล้วก็ อาจจะเกิดการล้างผิวด้วยบางครั้งนะครับ เราจะเห็นว่า เนื้อเงินเนี่ยไม่ได้เป็นเนื้อเดียวทั้งเหรียญนะครับก็คือเป็นเพียงแค่การชุบนะครับท่านจะเห็นด้านข้างเป็นเนื้อเงินที่ เห็นชัดเจนเป็นการเพียงการชุบ นะครับชุบโลหะเงิน ในลักษณะเป็นการชุบเคลือบไว้ภายนอก แต่เนื่องจากเหรียญนี่มี นะครับ ท่านจะเห็นด้านข้างใช่ไหม ร่องรอยการแตกของบล็อก ที่เกิดการใช้บ่อยนะครับแตก ชำรุดไม่เสมอนะครับ นี่ขอบเหรียญนะฮะ ให้ท่านได้พิจารณาช้าๆนะครับ ตรงส่วนที่มีเงินหลงเหลืออยู่จางๆ ส่วนใดที่ลบอยู่ก็จะเห็นเนื้อโซนที่2ซึ่งเป็นสีน้ำตาลนะครับ เนื้อโซนที่3ก็คือเป็นสีดำนะครับ เป็นสีออกดำๆครับขอบเหรียญนะครับ ท่านจะเห็นนะฮะ นี่เป็นการพิจารณา ในเบื้องต้นนะครับเพียงเท่านี้ก็ ท่านเห็นแล้วก็หยิบได้เลยนะครับเพราะว่า เป็นหลักการพิจารณาที่สำคัญ นะครับ เรามาพิจารณาพร้อมๆกันด้านหน้าของเหรียญปราบฮ่อนะครับ ก่อนที่ จะลาจากทุกท่านไปนะครับ ในโอกาสสุดท้ายนี้ก็ ให้ท่านได้ชมเหรียญปราบฮ่อนะครับ จดจำรายละเอียดที่ สำคัญเอาไว้นะครับ ตามที่ได้เรียนไปแล้ว ครับ ผิวของเหรียญเนี่ยยังคงความเงางามงดงามนะครับถึงผ่านการใช้ผ่านการสึกล้างยังไงท่านดูนะครับผิวมี3โซนเนื้อผิวด้านนอกนี่ชุบโลหะเงิน ผิวด้านตรงกลางเนี่ยเป็นผิวสีน้ำตาลแต่ก็ยังเงางามนะครับคงความเงางามและด้านในสุดเนี่ยเป็นผิวสีดำนะครับโซนเนื้อของเหรียญปราบฮ่อ นี้มาทวนดูนะครับ แล้วลักษณะที่2ก็คือให้สังเกตตรงคำว่าฮ่อนะครับมาทวนอีกครั้งหนึ่ง ตรงคำว่าฮ่อนี่ครับเป็นตัวที่เป็นตัวปัญหาต้องปราบนะครับก็คือองค์พระสยามเทวาธิราชนะครับตรงปลายขอ นะครับ ของ้าวนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ จะทิ่มลงไปที่ตัวออ่างเชื่อมเป็นตัวเดียวกันนะครับ ในรายละเอียด ที่สำคัญเพียงเบื้องต้นเท่านี้ก่อน นะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถที่จะ พิจารณา เหรียญปราบฮ่อได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ขอความสิริมงคล จงบังเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ สวัสดีครับ